ทำไมกัมพูชามันถึงสามหาวกระเหี้ยมกระหือรือได้ขนาดนี้ ทั้งที่มีกองกำลังรบน้อยที่สุด แล้วก็ไม่สามารถที่จะสู้ไทยได้เลยทำไมถึงกล้าต่อกรได้อ๋อก็ผู้ชมครับข้อผิดพลาดระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขาพระวิหารในส่วนของช่องบก ในส่วนของช่องอานม้า หรือว่าในส่วนของ ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดสำคัญที่เขมรอยากได้นะครับ สาเหตุที่เอาตรงนี้มาต่อรองเนี่ยก็คือว่าถามว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับปราสาทเก่าๆซึ่ง เขมรได้ไปก็ไม่ได้ดูแลอะไรดูปราสาทเขาพระวิหารนะตอนนี้เละเลยไม่มีรูปร่างเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ที่จริงจุดชนวนของเหตุที่ทะเลาะในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเกิดจากเกาะกูดนะฮะเกาะกูดในประเทศไทยนะครับผมที่ติดกับจังหวัดตราดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับผมในการปกครองในสากลโลกเนี่ยนะครับหรือว่าการแบ่งเขตดินแดนนะฮะหลังจากที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับปกครองเขมรเรียบร้อยแล้วก็ให้อิสรภาพเสรีให้เขมรเนี่ยปกครองกันเองโดยที่ทิ้งสมบัติให้ไว้ว่าไอ้ต้องดูแลตรงนี้ตรงนี้ดีๆเห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าเวลาเขมรมีอะไรนะครับประธานาธิบดีมาบุญครองเนี่ยจะต้องเดินทางมาที่เขมรเพราะว่าเคยปกครองฝรั่งเศสเนี่ยเคยปกครองเขมรแต่กับอธิปไตยไทยของเราเนี่ยบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าที่ปกครองกันมาเนี่ยอาจจะเสียดินแดงแค่มันยมมันยำมันหมอยนะฮะแต่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนี่คือราชอาณาจักรไทย ทีนี้นะครับพอฝรั่งเศสเนี่ยปกครองเขมรเสร็จปั๊บนะครับหลังจากที่ทิ้งให้เขมรปกครองด้วยตัวเองนะฮะก็ทิ้งสมบัติไว้ตรงนั้นตรงนี้แบ่งเขตแดนให้บางทีอาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างบิดเบือนบ้างแต่ความ เจริญรุ่งเรืองของสากลโลกที่เราอยู่ในโลกเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะต้องมาโต้เถียงตามระหว่างเขตแดนเพราะฉะนั้นไทยกับเขมรตอนนี้ที่เถียงกันอยู่เนี่ยไอ้ปราสาทนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่ไทยเท่านั้นที่จะรักษาโบราณวัตถุไว้ได้เขมรเนี่ยรักษาไว้ไม่ได้หรอกแต่ที่จริงเนี่ยจุดชนวนสำคัญที่ผมคิดนะ คือเกาะกูดจังหวัดตราดที่เป็นเขตแบ่งดินแดนผลประโยชน์ระหว่างประเทศซึ่งกันและกัน ตามสากลโลกก็คือว่าเขตแบ่งดินแดนเนี่ยนะครับให้ประเทศนานาประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีเขตดินแดนคือนับจากชายฝั่งทะเลนะครับไป 24 ไมล์ทะเลนั่นคือเขตปกครองในเขตอธิปไตยของประเทศนั้นนะครับนับจากดินแดนนั้นก็คือเป็นชายหาดอย่างสมมติชายหาดพัทยาน้ำอยู่ตรงไหนนะครับให้นับจากตรงนั้นแหละนะครับไปอีก 24 ไมล์ทะเลวัดเขตแดนว่าตรงนี้คือเขตอธิปไตยของประเทศนั้น และนับจาก ตรงชาย ทะเลตรงนี้นะครับไปอีก200 ไมล์นะครับคือเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศนั้นนะครับผมทีนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีข้อพิพาทที่ว่าเกาะกูดนะครับเกาะกูดในจังหวัดตราดเนี่ยมันเยื้องกับประเทศเขมรซึ่งประเทศเราเนี่ยใช้ เส้นแบ่งนับดินแดนจากตรงชายหาดนะครับตรงเฉียงไปก็คือมีเกาะกูดของเราด้วยแต่เขมรเนี่ยมันไม่ได้นับแบบนั้นเขมรมันนับเฉียงมาตรงแบบนี้นะครับมันจึงทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนซึ่งพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ที่แบ่งกันเนี่ยนะฮะมันคือเขตพื้นที่ทับซ้อนที่มีน้ำมันมูลค่ามหาศาลที่เขมรมันอยากได้ นี่คือจุดประสงค์ที่เขมรมันอยากได้นะครับน้ำมันมหาศาลที่อยู่ในกลางทะเลอ่าวไทยของเรา นี่คือเขมรอยากได้นะครับไม่ใช่ปราสาทร้างๆที่มีเทพพนมเหมือนข้างโลงอยู่นะครับไทยเราพยายามรักษาตรงนี้ไว้และต่อสู้จนถึงที่สุด นี่คือข้อมูลข่าวสารจาก รัฐมนเทียมซองดูฮีณนครหลวงเวียงจันทร์สวรรณเขตศรีสะเกษบ้านผมเอง ทุกคนสังเกตไหมครับว่าประเทศไทยถูกกับนานาอารยประเทศทั่วโลกในกลมๆที่เราอาศัยอยู่กันเนี่ยนะครับรวมถึงชาวเขาชาวเผ่ารวมถึงชาวที่ไม่มีภาษาอะไรเลยถูกกันหมดทั้งโลกเลยรวมถึงลิงหรือสัตว์อะไรกันต่างๆนานาก็ช่างแต่ไม่ถูกอยู่กับประเทศเดียวก็คือประเทศเขมรที่ใช้ภาษาหมอยหยกหย่อยอะไรตรงนี้เนี่ยนะครับ ทำไมถึงไม่ถูกเพราะอะไรฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรามีเขตดินแดนที่ติดกับหลายๆประเทศเอาง่ายๆเลยนะครับประเทศลาวเนี่ยเราก็ไม่ได้ผิดด้วยเพราะสามารถที่จะสื่อสารกันได้ กับประเทศลาว ทำไมถึงสื่อสารกันได้นะครับในเอเชียอาคเนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยนะครับก็คือภาคอีสาน ลาวกับภาคอีสานเนี่ยเป็นชาติพันธุ์เดียวกันพูดภาษาเดียวกันสามารถที่จะสื่อสารกันรู้เรื่อง นี่คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสามารถที่จะสื่อสารกันเลยไม่ทะเลาะกัน ไปที่เหนือสุดจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเรามีลูกหลานของบุเรงนองคือพม่า ชาวเขาชาวดอยชาวปะปากยอสามารถสื่อสารกันรู้เรื่องกับพี่น้องชาวพม่า ไม่มีปัญหาซึ่งกันและกันในเขตแดนผลประโยชน์อะไรต่างๆแต่เราจะมีปัญหาอยู่กับประเทศเดียวก็คือ เขมร เพราะภาษาที่เขมรใช้เนี่ยเป็นภาษาคล้ายๆกับพ่อขุนรามที่เคยเขียนไว้แต่พ่อขุนรามเนี่ยเขียนไว้บอกว่าให้ใช้ภาษาไทยนะแต่เขมรเนี่ยใช้ภาษาหมอย อย่างท่าน เอานะ นอนไม่หลับจริง คือนอนไม่หลับเลยแหละมันกังวลอยู่เพราะว่า เราไปได้รับข่าวมาเนี่ยข่าวคำว่าข่าวเนี่ยคือเราเป็นประชาชนนะเราสามารถที่จะแจ้งต่อรัฐบาลได้ถูกต้องไหม ท่านในฐานะเป็นนักกฎหมาย ได้ไหมบ้า
ได้
ในฐานะประชาชนคือเรารับข่าวเรารู้ข่าวมาเรามีสิทธิ์ถามรัฐบาลได้ไหม
เราตั้งข้อสังเกตได้
ข้อสังเกตได้อ่ะโอเคคืออย่างนี้ครับก็เลยมันเป็นกังวลมากเลยตอนนี้ผมเองยังนอนไม่หลับนะ แล้วก็หลายเพจในประเทศไทยที่โพสต์แบบนี้รวมทั้ง นักกฎหมายด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะเรียนถามแทนประชาชนจากไปถึงรัฐบาลเลยตอนนี้นะครับว่ามันมีข่าวว่า สหรัฐ หนุนหลัง กัมพูชา แล้วสหรัฐเนี่ยโบยว่าโดรนทั้งหมดแล้วก็คนที่มีกำลังรบทั้งหมดเนี่ย เป็นของรัสเซีย แต่ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลมีข้อเท็จจริงแบบไหนหรือกระทรวงกลาโหมหรือว่า กระทรวงการต่างประเทศมีข้อเท็จจริงแบบไหนตรงนี้ช่วยโปรดอธิบายด่วนด้วยตอนนี้เลยนะครับเนี่ยขณะผมเป็นประชาชนผม รับข่าวมาแล้วผมก็รู้สึกไม่สบายใจ ขอความเห็นแจ้งเห็นจริงด่วนเลยนะครับตอนนี้นะ มันไม่สบายใจมากนะครับไม่รู้ว่าปูตินไม่รู้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ ประชาชนอยู่ลำบากเลยครับเรื่องข่าวสารเนี่ยอันตรายมากนะครับหากเป็นท่านเป็นรัฐเนี่ยด่วนเลยชี้แจ้งกระจ่าง ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าประเทศไทยเรากำลังอยู่ในสภาวะที่เป็นอันตรายมากๆนะครับในขณะที่มีข้อพิพาทระหว่างไทยและก็กัมพูชา มีปรากฏการณ์หลายๆอย่างแล้วก็ทำให้คนไทยหรือว่านักวิชาการไทยหรือแม้แต่คนที่รู้เรื่องสงครามเนี่ยออกมาวิจารณ์กันนักหนาว่า ทำไมการพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาในครั้งนี้ทำไมกัมพูชามันถึงสามหาวกระเหี้ยมกระหือรือได้ขนาดนี้ทั้งที่มีกองกำลังรบน้อยที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะสู้ไทยได้เลยทำไมถึงกล้าต่อกรได้อ๋อก็ไปหาสืบค้นหรืออะไรต่างๆสุดท้ายมันก็ต้องเผยอย่างชัดเจนนะครับหลายท่านอาจจะมองไปว่า เขมรอย่างผมเองเนี่ยผมมองไปว่าเขมรมี เงินแล้วก็สามารถที่จะจ้างทหารรับจ้างจากนู่นจากนี้ได้ฟันไปที่รัสเซียก่อนอันดับแรกในขณะที่ไทยแล้วก็ กัมพูชามีข้อพิพาทกันมีปรากฏการณ์ก็คือว่าน้องชายของฮุนมาเน็ตเนี่ยซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับนำบุคลากรของรัฐบาลกัมพูชาเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปจับมือกันกับอเมริกาเลยนะจับมือกันแล้วก็จะมีการซ้อมร่วมรบอะไรกันทั้งสิ้นในขณะที่ไทยและก็กัมพูชามีข้อพิพาทซึ่งกันและกันนักวิชาการต่างๆนานาก็คิดได้ว่าอ๋อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่นักรบรับจ้างของรัสเซียก็ได้อาจจะเป็นของอเมริกาที่อยู่เบื้องหลังกัมพูชาก็ได้ในขณะนี้เพราะ